ไม่ทราบว่าคุณมีวิธีการประหยัดไฟฟ้ายังไงบ้างครับ
ตัวผมเหรอครับ ผมก็มีวิธีที่ไม่วุ่นวายเท่าไหร่หรอกครับ คุณก็ดูได้จากอย่างเครื่องใช้ของผมนี่แหละ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ผมก็แค่เปลี่ยนจากหลอดไส้แบบเก่า เป็นหลอดตะเกียบแบบประหยัดไฟเท่านั้นเอง เวลาที่ผมอยู่บ้านนะครับ ผมก็จะปรับอุณหภูมิห้องปรับอากาศให้เป็น ยี่สิบห้า องศา เพราะถ้าปรับให้ต่ำกว่านี้ ก็จะทำให้เปลืองไฟ และอากาศก็จะเย็นเกินไป อีกอย่างก็คือปลั๊กไฟที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ถ้าจะเสียบทิ้งไว้มันก็จะทำให้เปลืองไฟ เพราะฉะนั้นก็ถอดออกซะดีกว่านะครับ
ไม่ทราบว่ายังมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เก่าหรือใกล้ชำรุดเนี่ย ถ้าถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะทำให้เปลืองไฟ เปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้ากันดีกว่านะครับ และสุดท้ายเนี่ย ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ แค่นี้ก็ช่วยชาติประหยัดไฟได้แล้วครับ